อันผีเปรียบเสมือนไอ้ควังเลยจากใบไม้แต่เขียวต้นเขียวที่เราเห็นนี่น้องครับ10 ปีที่ผ่านมาพอ10 ปีให้หลังลงมาน้องคิดว่าทุกวันนี้ ไอ้ที่เขียวอยู่น้องเห็นใบไม้พวกนั้นนะน้องครับกลายเป็นเหลือแต่กิ่งก้านยืนตายอยู่ วิถีชีวิตของคนสงขลานี่ครับ นั่งกับคนไม่เคยหุบปาก คือยิ้มตลอดน้องครับเพราะว่าคนสงขลาไม่มีความเครียดในหัวใจ เรานั่งเราหาเบียร์ได้ทุกวันน้องครับ ถึงคนเราการเบียร์ข้าวอยู่ทุกวันนี้น้องคิดว่าเครียดไหมไม่เครียดใช่ไหมน้อง ร้านนี้ตีไม่ได้ บอกว่ามีห้านทำประเภทแต่ว่า ไอ้ร้านตั้งแต่นะโม่ร้านเล็กร้านอะไรมันเนี่ยน้องซ่อมเครื่องมั่งเลยมั่งมีแต่เสียงกลางวันในสงขลาร้านนู้นก็ทำห้านอยู่ร้านนี้ก็ทำห้านอยู่ทุกวันนี้น้องหันไปเลยร้านนู้นก็ปิดร้านนั้นก็ปิด เห็นไหมพอคนสงขลาไม่มีเงินจับจ่าย ไม่รู้เอาอะไรมาจ่าย ตรงนี้ครับ นะ สมัยสมบูรณ์แต่ผ่านมาความอุดมสมบูรณ์แต่ผ่านมา หัวพันจะเข้าไปถึงนู้นครับหัวพันจะเข้าไปถึงนู้นเลย
อ๋อทุกวันนี้ทุกวันนี้มันต่างกันแต่ก่อนเพราะว่า เศรษฐกิจทุกอย่างมัน ของใช้ทุกอย่างมันแพงขึ้นอ่ะแต่ว่าการประมงนี่มัน พวกปูปลามันราคามันไม่ค่อยขึ้น บางคนก็ขาดทุนบางคนก็ ยกเลิกก็ทำไม่ไหวอ่ะ พวกน้ำมันอะไรมันแพง
พอหลังจากที่ วิถีชีวิตตรงนั้นมันหมดไป เรือไอเรือตังเกเรือประมง ไล่ลำในสงขลาเคยมีถึง2,000 กว่าลำ ทุกวันนี้มีแต่เรือแพเขา
มันก็เรือมันก็น้อยลงอ่ะมันน้อยลง เจ้าของเรือบางคนก็ต้องล้มเลิกกิจการ
วอนไปถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับสงขลาครับ ให้หันมาดูแลทางประมงสักนิด นะคิดว่าคงจะทำได้